เมล็ดพืชเหล่านี้ถูกจัดเก็บเพื่อการศึกษาและการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เพื่อองค์ความรู้เรื่องเกษตรเพื่อโลกสีเขียวที่คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โดยมีแนวคิดเบื้องต้นว่าพันธุ์พืชพื้นเมืองของไทย นับวันจะสูญหายไปด้วยเทคโนโลยีปรับปรุงพันธุ์พืชสมัยใหม่ค่ะ ดร.ชัยณรงค์ รัตนกรีธากุล ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยและการบริการวิชาการบอกว่า ศูนย์แห่งนี้จะเป็นแหล่งบริการความรู้ทางวิชาการสำหรับเกษตรกรและบุคคลทั่วไป เพื่อเป็นแนวทางการผลิตเกษตรกรรมในแบบปลอดภัยและยั่งยืน ซึ่งจะเป็นกระแสแห่งโลกอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ
เกษตรกรบอกว่า จะพัฒนาดินยังไงให้มันดีขึ้นนะครับ นิสิตก็สามารถที่พาไปที่จุดที่ดินที่มีปัญหา แล้วก็พูดคุยตั้งแต่ในเรื่องของชุดดิน ในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพดิน ในเรื่องของการใช้ไส้เดือนดิน หรือว่าแนวทางการตัดแก่งกิ่งต้นไม้เพื่อให้ เป็นการเก็บกักคาร์บอนไว้ในดิน ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมานี้เป็นแนวคิดของเกษตรเพื่อโลกสีเขียวครับ
การผลิตทางการเกษตรให้ได้ผลดี ต้องเริ่มตั้งแต่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดินจะช่วยได้มากทีเดียวค่ะ อย่างการใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนำมาทำปุ๋ยหมัก ซึ่งจุดนี้จะแสดงให้เห็นว่าพืชที่ย่อยสลายได้ดี เช่นผักตบชวา หญ้าขน ต้นข้าวฟ่าง และข้าวโพด นอกจากนี้ยังมีเรื่องของวัชพืชและกลุ่มโรคแมลงศัตรูพืช รวมทั้งแมลงที่มีประโยชน์ในการเข้าทำลายแมลงศัตรูพืชอีกทีหนึ่งที่เราเรียกว่าตัวห้ามและตัวเบียน ที่ศูนย์แห่งนี้จะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ใครที่สนใจเข้าไปชมได้ค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์ สวัสดิ์กว้านข่าวมติชนทีวีรายงาน